โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แอดมินจะมารีวิวนะครับ เป็น เป็นโปรลดดีดนะ ตัวนี้มีแค่ลดดีดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นแอดมินขอประชาสัมพันธ์ก่อน ก็คือตอนนี้ Discord เก่าเนี่ย ใครที่อยู่ Discord เก่าแล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้แอดมินมี Discord ใหม่นะครับ เพราะว่า Discord เก่าเนี่ยแอดมินโดนเกรียนนะครับ ก็คือแอดมินนอนใช่ไหมพอตื่นมาปุ๊บ โดนใครไม่รู้เตะออกเซิร์ฟเลยนะครับ พอเข้าไปใหม่เนี่ย ก็แบบไม่ได้เป็นแอดมินแล้วนะครับ แล้วทีนี้จะให้เป็นตัวเองเป็นแอดมินก็ไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนโดนเตะออก จากฉายาทุกอย่างหมดเลยนะครับ ก็มาสร้าง เป็นดิสใหม่นะครับ เป็นดิสนี้นะ ดิสนี้ก็จะใช้ปกดิสเดิมเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชื่อนะเป็น HackMaster ที เอส Server นะครับ แค่นี้ครับ ก็แอดมินคนเดิมนะครับ โอเค ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นรถดีดนะครับ เป็น No Recoil ซึ่งจริงๆ ก็มีคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ามันกระตุกนะครับ โอเค วันนี้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสคริปต์รถดีดนะ ก็ใช้ auto hotkey นะครับ ก็แนะนำว่า กดสตาร์ทเลยนะครับ ต้องใช้ auto hotkey ในการรัน แล้วก็แอดมินแอดมินจะให้ลิงก์โหลดก็คือเป็นลิงก์โหลด auto hotkey กับสคริปต์ไปนะ โอเค ก็สตาร์ทเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็แอดมินมากับรหัสหลักกันเลยนะครับ โลบ้าไหม อืม โลบ้าก็ได้ครับ มา อันนี้แอดมินมากับ รหัสหลักเลยนะ ตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ซีซั่นสี่แล้วนะครับ ยังไม่โดนแบนนะ โอเค ตอนนี้ก็ ขอดูก่อน ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ อืม เปิดแล้วนะ สักครู่นะครับผม เปิดเสียงกัน โอเค
Using jump drive.
Holy วาร์ปอย่างไกลอะทุกคน โอเคครับ วิธีใช้ เออใช่ ตรงนี้แหละ วิธีใช้นะครับ ก็ ตรงนี้ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ วิธีเปิดนะครับ เข้ามาดูครับ ตรงนี้ว่ากด F อะไร ปืนอะไร กด F อะไรอย่าง ตัวนี้ อาร์ สาม สามศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สี่
M R three oh one.
เนี่ยครับ มันจะมีเสียงนี้ขึ้น มา
M R three oh one. M R three oh one.
นะฮะ
M R three oh one.
อันนี้คือ เปิด
M R three oh one.
เห็นปะมันจะไม่ค่อยดีดละ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยดีดละ เห็นปะทุกคน อย่างตัวนี้เป็น
M R three oh one. M R three oh one.
เป็นอะไรอ่ะ เป็น อาร์ เก้าเก้า ต้องกด F ไม่กด
M R ninety-nine.
พอกด เดี๋ยวแป๊บนึง
M R ninety-nine, M R ninety-nine, M R ninety-nine, M R ninety-nine. nine eighteen T V T underscore Julio says.
ป้าทุกคน มันจะแบบไม่ค่อยดีดอ่ะ
Yo S A March. M R ninety-nine.
เห็นไหมคือแบบนิ่งนิ่งเดี้ยนิ่งเดี้ย เห็นปะ เห็นปะ
M R ninety-nine, M R ninety-nine.
เห็นปะ นิ่งเดี้ย อืม โอเคก็ประมาณนี้สนใจก็ติดต่อ Discord ตัวนี้ราคาถาวรนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถาวรนะครับ เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นไหนแล้วครับก็ เล่นกับรหัสหลักด้วยนะ ก็แอดมินก็มีโปรขายด้วยนะครับ ใน Discord เป็นโปรล็อกเป้าด้วยนะก็ใช้กับรหัสนี้ก็จนเวล แล้วก็ ยังไม่โดนแบนนะครับอืม โอเค ก็วันนี้มาแค่นี้แล้ว ก็โอเคครับสวัสดีครับ